คุณคิดว่าการรักษาความฟิตหลังอายุ 60 ต้องเหงื่อออกที่ยิมนานๆ หรือผลักดันร่างกายถึงขีดสุดหรือเปล่า คิดใหม่ ได้เลยสังคมเข้าใจผิดไปหมดการออกกำลังกายหนัก อาจทำให้คุณเหนื่อยเร็วขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น ไม่ใช่ทำให้คุณดูเด็กเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันบอกว่าความลับของการรู้สึกแข็งแรงมีชีวิตชีวา และเป็นอิสระอยู่ที่การทำน้อยลงไม่ใช่มากขึ้น วันนี้ฉันจะเผย 8 กลยุทธ์ทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อคนอายุเกิน 60 ซึ่งพลิกตำนานฟิตเนสกลับหัวกลับหางสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่กิจวัตรที่เหนื่อย และแต่เป็นวิธีฉลาดและพิสูจน์แล้วที่จะเพิ่มผล อังปกป้องอิสรภาพและใช้ชีวิตตามแบบของคุณ พร้อมที่จะทบทวนทุกสิ่งที่เคยได้ยินมาใหม่ ไปเริ่มกันเลยถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัคร และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ 1. ยอมรับพลังของการพักผ่อนและฟื้นตัว เมื่อเราอายุมากขึ้นการพักผ่อนและฟื้นตัวกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกาย โดยเฉพาะเมื่อเราฝืนตัวเองหนักเกินไปดูตัวอย่างจากนางมะลิอายุ 68 ที่เคยภูมิใจว่าสามารถวิ่งตามหลานๆที่สวนสาธารณะได้ วิ่งไล่จับและยกพวกเขาขึ้นชิงช้าวันหนึ่ง หลังจากฝืนตัวเองมาก ไปเธอรู้สึกเจ็บแปลบที่เข่าเธอคิดว่าการออกกำลังกายเพิ่มจะช่วยได้แต่กลับแย่ลงเมื่อเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อและข้อต่อฟื้นตัวช้ากว่าเดิม ผู้เชี่ยวชาญอย่างดร.จิรพัฒน์ เรที่จิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเน้นว่าการพักผ่อนไม่ใช่แค่หยุดพัก มันคือความจำเป็น เห็นทางชีวภาพหลังอายุ 60 เราไวต่อความเครียดมากขึ้น และการฝืน อาจทำให้เหนื่อยล้าปวดเมื่อยหรือบาดเจ็บแล้ววิธีแก้คืออะไร คิดว่าร่างกายคุณเหมือนแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ กิจกรรมทำให้พลังหมดแต่การพักผ่อนชาร์จพลังใหม่ การนอนหลับมีบทบาทสำคัญ โดย 7-9 ชั่วโมงต่อคืนเหมาะสำหรับซ่อมแซมกล้ามเนื้อลดการอักเสบ และเพิ่มความแจ่มใสตามข้อมูลจากมูลนิธิการนอนหลับแห่งชาติ นางมะลิเริ่มให้ความสำคัญกับการพัก งีบหลับและอ่านหนังสือเงียบๆในสวน ไม่กี่สัปดาห์เขาดีขึ้น และมีพลังให้หลานๆมากขึ้น การพักผ่อนไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นการทำงานฉลาดขึ้นไม่ใช่หนักขึ้น มันเป็นเครื่องมือทรงพลังในการดูแลสุขภาพ และเดี๋ยวฉันจะบอกว่าการผสมผสานการพักกับการเคลื่อนไหวให้ประโยชน์มากกว่านี้ได้ยังไง 2. เลือกการออกกำลังกายแบบเบาๆ เมื่ออายุมากขึ้นการเคลื่อนไหวร่างกายไม่จำเป็นต้องหนักหน่วง หรือทรหดเหมือนสมัยหนุ่มสาว ลองดูนายทศอายุ 72 ปีอดีตนักวิ่งมาราธอนที่เคยผูกชีวิตไว้กับการวิ่งระยะไกลเขาคิดว่าการช้าลงคือการยอมแพ้เป็นสัญญาณของความพ่ายแพ้ต่อการเว้าแต่ร่างกายของเขาก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนข้อต่อปวดร้าว จนบางวันแทบเดินนอนไม่ไหวแพทย์ที่ดูแลเขาย้ำชัดถึง ความเสี่ยงหากยังฝืนวิ่งหนักเหมือนเดิมทั้งปัญหาข้อเข่าเสื่อม และความตึงเครียดที่อาจส่งผลถึงหัวใจแต่ข่าวดีที่นายทศและคนวัยเดียวกันควรรู้คือคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักหน่วงเพ หรือรักษาความฟิตหรือสุขภาพให้ดีได้สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริการะบุชัดเจนว่ากิจกรรมเบาๆที่ทำได้ต่อเนื่องเช่นการเดินว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานสามารถช่วยให้หัวใจแข็งแรงเพิ่มพลังงานและรักษาสมดุลของร่างกายได้โดยไม่ต้องกดดันข้อต่อหรือกล้ามเนื้อมากเกินไป ลองนึกภาพการออกกำลังกายเบาๆเหมือนสายน้ำที่ไหลนุ่มนวลอาจดูไม่ทรงพลังในตอนแรกแต่ค่อยๆปรับเปลี่ยนและสร้างเส้นทางของมันเองโดยไม่ทำลายตลิ่งหรือร่างกายของเราการเดินเร็ววันละ 20 นาทีอาจฟังดูธรรมดาแต่จากการศึกษาในวารสารปี 2565 พบว่ามันช่วยลดความดันโลหิตได้อย่างมีนัยสำคัญลดความเสี่ยงโรคหัวใจและยังเพิ่มพลังให้ร่างกายรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นโดยไม่ต้ององเหนื่อยหอบส่วนการว่ายน้ำนั้น ถือเป็นการออกกำลังกายชั้นยอดที่ใช้ร่างกายทุกส่วนกล้ามเนื้อได้ทำงานเต็มที่แต่ข้อต่อกลับไม่ต้องรับแรงกระแทกเหมาะอย่างยิ่ง สำหรับคนที่มีปัญหาข้ออักเสบหรือปวดตามร่างกายสำหรับนายทศการปั่น จักรยานกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่เขาค้นพบมันไม่เพียงช่วยให้หัวใจสูบฉีดดีขึ้นแต่ยังเบากับเข่าของเขามากเมื่อเทียบกับการวิ่งบนถนนคอนกรีตแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆอย่างการเดินสั้นๆหลังมื้ออาหารก็มีประโยชน์ไม่น้อยช่วยกระตุ้นการย่อยอาหารลดระดับน้ำตาลในเลือดและยังทำให้อารมณ์แจ่มใสขึ้นจากสารเอนดอร์ฟินที่หลั่งออกมา แล้วการเดินง่ายๆจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวันของคุณได้ยังไง คำตอบคือง่ายกว่าที่คุณคิดลองเริ่มจากเดินไปร้านกาแฟใกล้บ้านแทนการขับรถหรือเดินรอบสวนสาธารณะขณะฟังเพลงโปรดแม้แต่การเดินในบ้านระหว่างดูทีวีก็ยังนับเป็นก้าวเล็กๆที่มีค่าประโยชน์ที่ได้นั้นมากมายเกินคาดทั้งสุขภาพกายที่แข็งแรงขึ้นและจิตใจที่ผ่อนคลายการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงหรือต้องใช้พลังเยอะเหมือนนักกีฬาแค่เลือกวิธีที่ฉลาดนุ่มนวลและเหมาะสมกับร่างกายของคุณในแต่ละวันสิ่งสำคัญคือการฟังร่างกายตัวเองเหมือนที่นายทศเรียนรู้ว่าการช้าลงไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการปรับตัวเพื่อไปต่อได้ไกลกว่าเดิมคุณล่ะพร้อมจะเริ่มก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่แบบนี้หรือยัง 3. สร้างความแข็งแรงโดยไม่ฝืน เมื่ออายุมากขึ้นการเคลื่อนไหวร่างกายไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงหรือถึงขั้นทำให้เหนื่อยหอบเหมือนวัยหนุ่มสาวลองดูตัวอย่างของนายทศชายวัย 72 ปีอดีตนักวิ่งมาราธอนที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับการวิ่งระยะไกลมาหลายสิบปีสำหรับเขาการช้าลงหรือลดความเข้มข้นของการออกกำลังกายเหมือนเป็นการยอมจำนนต่อวัยชราเป็นสิ่งที่เขายอมรับได้ยากแต่เมื่อเวลาผ่านไปร่างกายของเขาก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนข้อต่อเริ่มปวดร้าวโดยเฉพาะที่หัวเข่าและข้อเท้าซึ่งเคยรับน้ำหนักจากการวิ่งบนถนนแข็งๆมานานแพทย์ที่ดูแลเขายิ่งตอกย้ำถึงความเสี่ยงหากอย อังฝืนวิ่งหนักต่อไปไม่ว่าจะเป็นอาการข้อเสื่อมที่อาจรุนแรงขึ้นหรือแม้แต่ปัญหาหัวใจที่อาจตามมาจากการหักโหมเกินไป แต่ข่าวดีที่นายทศและคนวัยเดียวกันควรฟังให้ดีคือคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งหนักหรือออกกำลังกายแบบสุดตัวเพื่อรักษาความฟิตและสุขภาพ ให้แข็งแรงสมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาได้ให้ข้อมูลไว้ว่ากิจกรรมที่เบาและทำได้ต่อเนื่องเช่นการเดินว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานสามารถช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงเพิ่มพลังงานในร่างกายและยังช่วยให้รู้สึกกระฉับกระเฉงโดยไม่ต้องกดดันร่างกายหรือข้อต่อมากเกินความจำเป็นลองนึกภาพการออกกำลังกายแบบเบาๆเหมือนสายน้ำที่ไหลนุ่มนวลมันอาจดูไม่หวือหวาไม่ทรงพลังเหมือนน้ำตกที่ซัดกระหน่ำแต่สายน้ำนั้นค่อยๆปรับเปลี่ยนเส้นทางของมันเองไหลไปอย่างสงบโดยไม่ทำลายตลิ่งหรือร่างกายของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆการเดินเร็วแค่วันละ 20 นาที อาจฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จากการศึกษาในวารสารปี 2565 พบว่าการเดินเร็วสม่ำเสมอช่วยลดความดันโลหิตได้อย่างชัดเจน ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด และยังทำให้ร่างกายรู้สึกมีพลังมากขึ้น โดยไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไปหรือถ้าคุณชอบน้ำการว่ายน้ำก็เป็นอีกทางเลือกที่ยอดเยี่ยมเพราะมันออกกำลังกายกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างกายแต่ข้อต่อกลับไม่ต้องรับแรงกระแทกเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาข้ออักเสบหรือปวดตามร่างกาย ส่วนนายทศเองหลังจากเลิกวิ่งมาราธอนเขาค้นพบว่าการปั่นจักรยานเป็นทางเลือกที่ลงตัวมันช่วยให้หัวใจสูบฉีดดีขึ้น แถมยังเบากับเข่าของเขามากเมื่อเทียบกับการวิ่งบนพื้นแข็งงอแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆอย่างการเดินสั้นๆหลังมื้ออาหารก็มีประโยชน์ไม่น้อยเลยช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารลดระดับน้ำตาลในเลือดและยังทำให้อารมณ์ดีขึ้นจากสารแห่งความสุขที่ร่างกายหลั่งออกมา แล้วการเดินง่ายๆจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวันของคุณได้ยังไง คำตอบคือมันง่ายกว่าที่คุณคิดมากลองเปลี่ยนจากการนั่งดูทีวีเฉยๆมาเป็นการเดินไปมาขณะดูหรืออาจจะเดินไปซื้อของที่ร้านใกล้บ้านแทนการขับรถถ้ามีสวนสาธารณะใกล้ๆลองชวนเพื่อนหรือครอบครัวไปเดินเล่นด้วยกันแม้แต่การเดินในบ้านระหว่างคุยโทรศัพท์ก็ยังนับเป็นการเคลื่อนไหวที่ช่วยได้ประโยชน์ที่ตามมานั้นมากมายเกินกว่าที่เห็นทั้งสุขภาพหัวใจที่ดีขึ้นความดันโลหิตที่สมดุลและจิตใจที่ผ่อนคลายการเคลื่อนไหวร่างกายไม่จำเป็นต้องหนักหน่วงหรือต้องใช้พลังเยอะ เหมือนนักกีฬาอาชีพแค่เลือกวิธีที่ฉลาดนุ่มนวลและเหมาะกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวันสิ่งสำคัญคือการฟังร่างกายตัวเองและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวัยเหมือนที่นายทศค้นพบว่าการช้าลงไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองอย่างยั่งยืนคุณพร้อมจะลองก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วหรือยัง 4. ยืดเหยียดเพื่อความยืดหยุ่น เมื่ออายุมากขึ้นความยืดหยุ่นของร่างกายมักค่อยๆลดลงอย่างเงียบๆโดยที่เราแทบไม่รู้ตัวจนกระทั่งวันหนึ่ง ต้องเผชิญกับความลำบากในชีวิตประจำวันลองดูนายจันชัยวัย 70 ปีที่เคยรู้สึกเจ็บแปลบที่หลังทุกครั้งเมื่อก้มลงผูกเชือกรองเท้าอาการนี้กลายเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตอนแรกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของวัยแต่เมื่อความเจ็บปวดเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันเขาตัดสินใจลองเปลี่ยนแปลงด้วยการเริ่มยืดเหยียดร่างกายและผลลัพธ์ที่ได้ก็เกินคาด การวิจัยจากวารสารได้ชี้ให้เห็นถึงพลังของการยืดเหยียดอย่างชัดเจนการยืดเหยียดอย่างสม่ำเสมอไม่เพียงช่วยลดความตึงของกล้ามเนื้อแต่ยัดงอเพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อและที่สำคัญคือช่วยลดความเสี่ยงต่ออาการหกล้มได้ถึง 30% ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้สูงวัยลองนึกภาพร่างกายเหมือนบานพับประตูที่ขึ้นสนิมหากปล่อยทิ้งไว้นานๆมันจะฝืดและเคลื่อนไหวได้ยาก แต่เมื่อเราใส่น้ำมันหล่อลื่นเพียงเล็กน้อยบานพับนั้นก็กลับมาเคลื่อนไหวได้ลื่นไหลอีกครั้งการยืดเหยียดก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันกับร่างกายของเราค่อยๆคลายความฝืดและทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยท่าทางที่ซับซ้อน หรือใช้เวลานานแค่การยืดเหยียดเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันก็เพียงพอแล้วลองนั่งตัวตรงบนเก้าอี้เอียงหูไปแต่ไหล่ข้างละ10 วินาทีเพื่อคลายความตึงที่คอและบ่าซึ่งมักเกิดจากการนั่งนานๆหรือนอนในท่าที่ไม่ดีหรือถ้าอยากยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังลองนั่งเหยียดขาข้างหนึ่งงอไปข้างหน้าวางขาอีกข้างงอไว้แล้วค่อยๆเอนตัวไปข้างหน้าเบาๆค้างไว้20 วินาทีท่านี้ช่วยคลายความตึงที่ต้นขาและหลังส่วนล่างได้ดี นายจันเริ่มต้นด้วยการยืดเหยียดสั้นๆทุกเช้า เพียงวันละ 5-10 นาทีและไม่นานเขาก็สังเกตว่าการก้มลงผูกเชือกรองเท้าไม่ใช่เรื่องทรมานอีกต่อไปเขารู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้นและเคลื่อนไหวได้คล่องตัวกว่าเดิม การยืดเหยียดไม่ใช่เรื่องของการฝึกเป็นนักยิมนาสติกหรือต้องมีร่างกายที่ยืดหยุ่นสุดขีดมันคือการดูแลรักษาความยืดหยุ่น ที่ร่างกายมีอยู่ให้คงอยู่ต่อไปและช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหยิบของจากพื้นการลุกจากเก้าอี้หรือแม้แต่การเดินขึ้นบันไดแล้วคุณล่ะจะปรับปรุงการเคลื่อนไหวเล็กๆด้วยการยืดได้ยังไง มันง่ายกว่าที่คุณคิดลองเริ่มจากตื่นนอนแล้วยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะค้างไว้สักครู่หรือยืดตัวระหว่างดูทีวีแม้แต่การยืดขณะนั่งทำงานก็ยังทำได้ประโยชน์ที่ตามมานั้นมากมายทั้งร่างกายที่ ผ่อนคลายความเจ็บปวดที่ลดลงและความมั่นใจในการเคลื่อนไหวที่กลับคืนมาเหมือนที่นายจันค้นพบว่าการยืดเหยียดไม่ใช่แค่การดูแลร่างกายแต่เป็นการมอบอิสรภาพให้ชีวิตในวัย 70 ของเขาด้วย 5. เติมพลังร่างกายให้ถูกวิธี สิ่งที่คุณกินกลายเป็นรากฐานร่างกายโดยเฉพาะหลังอายุ 60 ดูนางสาวสุดาอายุ 63 ที่รู้สึกเฉื่อยชาแม้คิดว่ากินดีต่อสุขภาพหลังปรึกษานักโภชนาการเธอพบว่าขาดโปรตีนแคลเซียมและโอเมก้า 3 สารอาหารสำคัญที่ลดการอักเสบเสริมกระดูกและรักษากล้ามเนื้อตามข้อมูล จากสมาคมโภชนาการและอาหารแห่งอเมริกาสิ่งเหล่านี้จำเป็นเมื่ออายุมากขึ้นคิดว่าอาหารเหมือนกล่องเครื่องมือโปรตีนจากไก่ปลาหรือถั่วช่วยซ่อมกล้ามเนื้อนมหรือผักใบเขียวให้แคลเซียมและวิตามินดีเพื่อกระดูกแข็งแรงปลาไขมันสูงอย่างปลาแซลมอนมีโอเมก้า-3ลดความต่อ ตึงข้อนางสาวสุดาเปลี่ยนของว่างแปรรูปเป็นผักสีสันและถั่วและพลังเธอพุ่งขึ้นคุณจะเพิ่มอาหารอะไรเพื่อรู้สึกแข็งแรงการเปลี่ยนเล็กๆนำไปสู่ผลใหญ่และเดี๋ยวฉันจะบอกวิธีทำให้กลายเป็นวิถีชีวิตที่คุณรักถ้าคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนมีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกว่าคุณยังอยู่กับฉัน 6. รักษาความชุ่มชื้นทุกวัน การดื่มน้ำอาจดูเป็นเรื่องพื้นฐานแต่เป็นตัวเปลี่ยนเกม โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นดูนางหทัยอายุ 67 เธอมักลืมดื่มน้ำ และเริ่มรู้สึกพลังตกผิวหมองคล้ำคลินิกเมโยชี้ว่าเมื่ออายุมากความรู้สึกกระหายลดลงเพิ่มความเสี่ยงขาดน้ำซึ่งนำไปสู่ความเหนื่อยล้าปวดข้อและปัญหาสุขภาพอื่นๆคิดว่าน้ำเหมือนน้ำมันในเครื่องยนต์รถขาดมันทุกอย่างช้าลงและทำงานแย่ลงแนะนำให้ดื่มน้ำ8 แก้วต่อวันแต่เคล็ดลับคือทำให้เป็นนิสัยพกขวดน้ำติดตัวเตือนให้ดื่มบ่อยขึ้น นางหทัยเติมแตงกวาในน้ำเพื่อรสชาติและไม่นานเธอรู้สึกสดชื่นผิวสว่างขึ้นไม่ใช่แค่น้ำเปล่าน้ำซุปผลไม้อย่างแตงโมหรือชาสมุนไพรก็ช่วยได้แล้วการจิบน้ำเล็กๆจะทำให้วันคุณสดใสและสุขภาพดีขึ้นได้ยังไง การดื่มน้ำเป็นสิ่งง่ายแต่ทรงพลังที่สุดที่ทำเพื่อร่างกายได้มันวางรากฐาน ให้พลังดีขึ้นข้อลื่นไหล และโฟกัสดีขึ้น และถึงจะดูเล็กแต่เชื่อมโยงกับสิ่งใหญ่กว่า ซึ่งฉันจะบอกเร็วๆนี้มันเกี่ยวกับการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่สม่ำเสมอเพื่อชีวิตที่ดีและมีความสุข 7. รักษาความเฉียบคมของสมอง สมองคุณก็ต้องการออกกำลังกายดูนายเกียรติอายุ 69 ที่เริ่มกังวล เรื่องหลงลืม เมื่อความจำถดถอยตอนแรกเขาหงุดหงิด และรู้สึกหมดหนทางแต่เขาค้นพบวิธีง่ายๆ ในการรักษาความเฉียบคม เล่นปริศนาอักษรไขว้เรื่องของเขาแสดงว่ากิจกรรมทางจิตสำคัญ เท่าการออกกำลังกายการศึกษา ในวารสาร Neurology ปี 2566 พบว่าการทำกิจกรรมทางจิตเช่น อ่านหนังสือแก้ปริศนาหรือเรียนทักษะใหม่ ลดการเสื่อมของสมองได้ถึง 20% เหมือนออกกำลังกล้ามเนื้อ ยิ่งท้าทายยิ่งแข็งแรงและทนทานคุณไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน หรือใช้เวลานานเพื่อบริหารสมองลองเล่นซูโด อุ้งงานอดิเรกใหม่ เช่นถัก knitting หรือฝึกใช้โทรศัพท์หรือแอปใหม่ กิจกรรมเหล่านี้กระตุ้นสมองให้ตื่นตัวในเกียรติลองวาดภาพ ซึ่งจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ช่วยโฟกัส และให้ความสุขไม่ใช่แค่เรื่องความจำแต่เป็นการรู้สึกเชื่อมโยง และมีชีวิตชีวาแล้ว คุณจะลองท้าทายอะไรเพื่อกระตุ้นสมอง ไม่ต้องใหญ่หรือน่ากลัวไม่ว่าจะเรียนภาษาใหม่ แก้ปริศนาที่ยากหรืออ่านหนังสือกุญแจคือทำให้สมองตื่นตัวไม่ใช่แค่ความจำแต่เป็นการเติบโตทางจิตใจ และอารมณ์เมื่ออายุมากขึ้นติดตามต่อ มันเชื่อมโยงกับเคล็ดลับสุดท้ายที่ฉันจะแชร์ซึ่งจะ พาเติมเต็มภาพชีวิตที่มีสุขภาพดีและสมบูรณ์ 8. เชื่อมต่อกับผู้อื่น ความเหงาสามารถคืบคลานมาเมื่ออายุมากขึ้น โดยเราไม่รู้ตัวดูนางมาลัยอายุ 66 หลังเกษียณ เธอรู้สึกโดดเดี่ยว และขาดการเชื่อมต่อวันๆผ่านไปช้าๆ และเธอคิดถึงการพูดคุยที่เคยมีที่ทำงานแต่ทุกอย่างเปลี่ยนเมื่อเธอเข้ากลุ่มอ่านหนังสือทันใดนั้นเธอมีเหตุผลให้ตั้งตารอแต่ละสัปดาห์ได้พูดคุยที่กระตุ้นสมองและเชื่อมโยงกับคนที่มีความคิดเหมือนกัน มันคือการเข้าสังคมที่เธอไม่รู้ว่าต้องการการวิจัยจากฮาร์วาร์ดแสดงว่าการเชื่อมต่อทางสังคมมีผลอย่างมากต่อความเป็นอยู่ที่ดีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นช่วยเพิ่มอารมณ์สนับสนุนสุขภาพสมองและลดความเสี่ยงซึมเศร้าได้ถึง 25% ความสัมพันธ์ช่วยให้เราตื่นตัวลดความเครียดและให้ความรู้สึกมีจุดมุ่งหมายคิดว่าความสัมพันธ์เหมือนแสงแดดเหมือนเพื่อต้องการแสงเพื่อเติบโตเราต้องการความสัมพันธ์เพื่อเติบโตทางอารมณ์ และจิตใจเมื่ออายุมากขึ้นคุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใหญ่เพื่อต่อสู้ความเหงาอาจแค่โทรหาเพื่อนคุยจิบกาแฟด้วยกันหรือเข้ากลุ่มท้องถิ่นการพบปะกลุ่มอ่านหนังสือรายสัปดาห์ของนางมาลัยไม่เพียงให้สิ่งที่ตั้งตารอแต่ยังนำเสียงหัวเราะและความสุขกลับมาความสัมพันธ์กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันเพิ่มความสุขโดยรวมวันนี้คุณจะติดต่อใคร ได้บ้างไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับเพื่อนเก่าหรือหาเพื่อนใหม่การสร้างความสัมพันธ์ไม่ต้องซับซ้อนง่ายแต่ทรงพลังและนี่เป็นส่วนหนึ่งของนิสัยเปลี่ยนเกมที่ฉันสัญญาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณติดตามว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงแล้วคุณเรียนรู้อะไรบ้าง เราได้สำรวจพลังของการพักผ่อนประโยชน์ของการออกกำลังกายเบาๆการยืดเหยียดเพื่อความยืดหยุ่นการเติมพลังร่างกาย ให้ถูกวิธีการรักษาความชุ่มชื้นการรักษาความเฉียบคมของสมองและการเชื่อมต่อกับผู้อื่น กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้เรารู้สึกดีที่สุดไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่แต่นี่คือการ รับเปิดเผยใหญ่ เพื่อนำทุกอย่างไปปฏิบัติจริง เริ่มวันด้วยกิจวัตร10 นาที ยืดเหยียด 5 นาทีดื่มน้ำ1แก้ว และท้าทายสมองสั้นๆ เช่นบอก 5 สิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ กิจวัตรสั้นๆ นี้ผูก8กลยุทธ์เข้าด้วยกัน และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับวันดีๆ นางมะลินายทศ และคนอื่นๆ ที่ลองทำเห็นความแตกต่าง ในไม่กี่สัปดาห์มันจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง คำกระตุ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฉันอยากได้ยินจากคุณ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยสิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้และวางแผนจะเริ่มปฏิบัติในชีวิต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ และแชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเรามาคุยกันต่อความเห็นของคุณช่วยให้ดีขึ้น และถ้าคุณรู้จักใครอายุเกิน 60 ที่สมควรมีชีวิตที่ดีแชร์วิดีโอนี้ให้พวกเขามาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ใช้ชีวิตดีที่สุดกันเถอะ